สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ศูนย์พักพิงสุนัข น้อง K9 นะฮะ สุนัข K9 อ๋อ มีทหารแพทย์ด้วยนะฮะ เนี่ยฮะทหารแพทย์ แพทย์ทหารเนาะพูดผิด ก็เป็นหน่วยแพทย์ของสุนัขนะฮะ
ซาลิลี่ยังไม่ยอมทานน้ำนะคะ ไปเล่นไปแล้วแต่
น้องซาฟารี
เป็นหนึ่งใน สุนัขที่
นี่ฮะครูฝึกชาวอังกฤษนะฮะ
ค้นหา ที่มีอาชีพ
ก็จะเป็นกรงของเขาเลย
เจ้าหน้าที่นะครับ
มีบ้านติดแอร์เรียบร้อยเรียกเข้าบ้านนะ ให้น้องพักผ่อนเนาะ เชนาย เป็นครูฝึกนะที่เมืองไทย แต่เป็นชาวต่างชาตินะครับผม อ้าว ทหารหน่วยแพทย์ทหารก็มาให้กำลังใจน้องๆนะครับผม หน่วยแพทย์ทหารหญิง อีกตัวมาแล้วครับ ฮีโร่ของเรา นี่คือฮีโร่นะฮะที่ช่วย ผู้คนรอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็น ผู้คนที่ติดอยู่ใน ซากตึกนะฮะน้องก็สามารถที่จะช่วย ชี้จุดได้นะครับผม ซาฟารี ตัวใหญ่มากนะฮะ น้องยืนเท่ากับ กรงของน้องเลย ปกติถ้าใส่กรงเล็กแล้วน้องยืนแล้วจะโดนหัว
ไม่สุ่มเสี่ยง เหมือนจะ รู้หน้าที่ตัวเองครับนี่ครับ
มองครูฝึกมองหาครูฝึก <laughs> น้องมองหาครูฝึกอยู่ไหนเนาะ นี่นะฮะ ครูฝึก น้องจะมองหาตลอด น่ารักมาก <laughs> มองหาครูฝึก รอคอยคำสั่งอย่างเดียว น้องน่ารักมากนะ สุนัขเขา มีความฉลาดนะฮะ เขาได้รับการฝึกหนักเหมือนกันนะ กว่าจะได้มาจุดนี้
ปฏิบัติการ
น้องซาฟารี ซาฟารี <laughs> มองครูฝึก มองรอครูฝึกนะ เอ๊ครูฝึกไม่เห็นมาหาแล้ว น้องก็รออยู่ครูฝึกก็นั่งไม่เรียก น้องซาฟารีเลย นี่ครูฝึกชาวอังกฤษนะฮะ โอ้โหนุ่นไม่รู้น้องชื่ออะไรเนาะแต่ว่าเจ้าหน้าที่หน่วยแพทย์สุนัขนะฮะ
เจ้าที่
กำลังถ่ายรูปอยู่
ที่
มีหน่วยแพทย์สุนัขน้ำเนี่ย ค่อยแบบตรวจ เขาจะมีใครมา
จะมี
จะมีคนมาเยี่ยมปะ เยี่ยมน้องซาฟารีน้องสุนัข K9
K9
หรือว่า K9
แล้ว K9 แล้วจะมีชื่อ แต่ละชื่อนะ
แต่ละชื่อแต่ละกรงเนาะ
ฟรีนะก็จะมี ลิลลี่
แม้ขนาดหน่วยแพทย์สุนัขก็ยังเข้ามาถ่ายรูปน้องนะ
คือ
ก็คือความน่ารักของน้อง
หน่วยแพทย์สุนัขก็ยังหลงไหล
ใช่
ในความน่ารักของตัวสุนัขนะครับ นอกจากมีความน่ารักแล้วยังจะมี
ความฉลาด
ความฉลาดและก็ยังจะมี ความสามารถ
ใช่
ในการค้นหาผู้ประสบภัยหรือว่าเป้าหมายที่จะไปค้นหาในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยาก
กว่าจะเป็นสุนัข K9 นี่ก็ไม่ธรรมดานะต้องฝึกฝนอย่างหนักเหมือนกัน
เป็นการฝึกฝนเพื่อปฏิบัติหน้าที่สำคัญ
ใช่ ครับ
ตอนนี้เราก็ได้เห็นนะ ที่ฝึก การค้นหาผู้ที่มีสัญญาณชีพนะ
อ๋อแสดงว่าน้องไปปฏิบัติหน้าที่มาแล้วเข้ามาแล้วนักข่าวเลยตามมา
ในการทะเล อ๋อ
ใช่ใช่ น้องตัวนี้นะน่าจะไปปฏิบัติหน้าที่มาแล้วเนาะ เราไม่เห็นป้ายน้องชื่ออะไร เจ้าหน้าที่ น้องน่ารักมาก เป็นครูฝึกนะครับ <laughs> เข้ากรงแล้ว น้องไปปฏิบัติหน้าที่มาแล้วนะครับ น้องซาฟารีตัวใหญ่ มอง น้องซาฟารีตัวใหญ่มากกรงใหญ่เลย ถ้าไม่ใช่กรงใหญ่น้องก็อยู่แบบลำบากนะฮะเพราะว่าอึดอัด เพราะว่าหัวน้องจะติดเวลาน้องยืน เจ้าหน้าที่นักข่าวก็ตาม มา ทำข่าวน้องนะฮะที่น้อง กลับมาพัก น้องไปปฏิบัติหน้าที่มาแล้ว สุนัขทหารสุนัขตำรวจเนาะก็จะมีหลายๆหน่วยงานนะครับ ที่เข้ามาช่วยเหลือกัน อ๋อน่าจะกลับไปแล้วเนาะ
เพราะชุดเมื่อเช้าเป็นชุดของบี
เขาจะมีอีกโซนหนึ่งเขา
ยี่ติดแม่ ไม่อยาก
จะตัดออกไม่เป็นไร
เพราะว่าพวกหนูเป็นเจ้าหน้าที่
นี่ตัวดำ
ไม่ใช่
ชื่อ เบอร์ลินนะฮะ น้องเบอร์ลิน
เตรียมตัวแล้ว
น่าจะเตรียมตัวออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับผม
สู้ๆลูก นี่ไงเปิดอันนี้ออกนะยังขยับ
น้องเบอร์ลิน ตัวสีดำน่ารักเหมือนกันน่าจะเอากรงมา เรียง ตรงนี้นะฮะของน้องเบอร์ลินไม่ได้ออกไปปฏิบัติหน้าที่นะแต่ว่าเอามา น้องเบอร์ลินตัวสีดำ น้องเบอร์ลินตัวสีดำ
ครับ
น้องก็ จะมีหลายๆหน่วยงานนะทาง K9 สุนัข K9 สุนัขกู้ภัย ก็จะมีของสุนัขตำรวจทหารนะ แต่อยู่ด้านคนละโซนกันนะครับผม ที่นี่ก็เป็น ของเจ้าหน้าที่ทาง น้องเบอร์ลิน ติดแอร์แล้ว เป็นกำลังใจให้น้องๆนะ
ไปนะให้เขาน้องพักผ่อนลูก น้องปฏิบัติ งาน ไปเลยน้อง เดินไข่หนีกันแล้ว
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับน้องๆน่ารักทุกตัว น้องๆมีความฉลาดและความเก่งกาจสามารถนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ